สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณหยุดแสมแพรม ได้มีการโพสต์ข้อความและคลิป ลงในกลุ่มพลังบวก วี หนึ่ง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า เรื่องเล่าจากทางบ้าน เสนอตอน พี่ไม่รู้ว่าน้องไม่มีฝาบ้าน หยุดแสมแพรม ขอถามป้าอ่อนเป็นพี่สาวประเภทไหนกันแน่ครับ ทุกคลิปป้าอ่อนมักจะพูดเสมอ อยากรู้อะไรเกี่ยวกับชัยพล สมพร ให้มาถามป้าอ่อน แต่วันนี้ป้าอ่อนปล่อยไก่ ออกมาให้หยุดแสมแพรม เห็น น้องชายแท้ๆ มาอยู่กกอก ตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด พี่สาวแท้ๆ ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับน้องชายเลย แม้แต่สภาพความเป็นอยู่ของน้อง คนบ้านนี้เขาแสดงความรักกันแบบไหนกันแน่ หยุดแสมแพรม งง ขอถามกลับ ถ้าชัยพลสมพร ไม่มีชื่อเสียงในคดีเด็กตาย ป้าอ่อนคงไม่คิดจะมาเหยียบที่กกอกเลยใช่ไหม ใช่ไหมครับ เอฟ ซี ของชัยพล ไม่ใช่ ได้แต่ฟังอย่างเดียว ควรวิเคราะห์ ควรคิดแยกแยะด้วย หัดฟังเยอะๆ คิดให้มากๆ สรุปจะดีใจหรือเสียใจ แทนชัยพลดี ถ้าไม่มีคดีเด็กตาย ครอบครัวของชัยพล ไม่มีวันรู้เลยว่า ชัยพลไม่มีฝาบ้าน ปล่อยไก่อีกแล้วนะครับ ท่านผู้ชม
จริงๆนะคะ อืม ลุงพลนะคะเขาไปอยู่ที่บ้านกกนะคะป้าออนก็ไม่รู้นะคะเออไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะ ว่าน้องเราอยู่ลักษณะอย่างนั้นนะคะเออฝาบ้านก็ไม่มีอันนี้ป้าออนก็ไม่รู้นะคะ ไม่รู้จริงๆเออป้าพูดความจริงนะคะป้าพูดความจริงค่ะป้าพูดความจริง เออ มารู้ก็ไอตอนที่ว่านี่แหละค่ะ เกิดเรื่องกับน้องเนี่ยนะคะป้าออนถึงได้รู้นะคะ ว่าน้องเราไปอยู่บ้านไม่มีฝาบ้านเลย โอ้ยจังสันเจ้าก็อยู่ได้เนาะลุงข่อยก็เงินเจ้าอีหลีอีหลอเออเนี่ยป้าออนเคยพูดค่ะคำคำนี้นะคะ แต่ก็ยังว่านะคะป้าออนก็ยอมรับนะคะ ยอมรับจิตใจของน้องนะคะ จิตใจของน้องทั้งสองเนาะอย่างลุงพลป้าแตนนี้นะคะ อืม ยอมรับค่ะ ยอมรับว่า เออ เขาสู้จริง ๆ นะคะ สู้ สู้ ขนาดเขาขนาดว่าเขาไม่มีฝาบ้านเขาก็อยู่ได้ อยู่ได้นะคะเขาไม่เคยมาพูดให้พ่อให้แม่รับรู้เลยนะคะ ว่าว่าเป็นยังไงบ้านเป็นยังไงยังไงเขาไม่เคยมาพูด ไม่เคยมาบ่นให้เลยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะคุณ เอฟ ซี เพราะว่าลุงพลนะคะเขากลัวว่าเออพ่อแม่นะคะญาติพี่น้องฝั่งนี้นะคะเขากลัวว่า เออ ว่าจะไปคิดอะไรแบบไม่สบายใจหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ อืม เพราะว่าลุงพลเขามาอยู่เขาไปอยู่ที่กกบ้านกกเนี่ยเขาแบบเขาบอกว่าเขาอยู่ได้นะคะ ลุงพลบอกว่าอยู่ได้นะคะ ลุงเขาบอกว่าเขาอยู่ได้ สาเหตุที่ว่าทำไมลุงเขาถึงได้เลือกที่จะไปอยู่ที่บ้านกกนะคะเพราะว่าเพราะว่าหมู่บ้านกกนะคะเป็นที่ที่ว่าเป็นที่ดินที่ว่าปลูกอะไรก็งามปลูกอะไรก็งามนะคะเออเผอิญว่าลุงเขาก็ชอบปลูกโน่นปลูกนี่นะคะแบบพูดง่ายๆคือแบบอยากทำแบบพอเพียงนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอออยากอยู่แบบพอเพียงอืมนะคะ เขามาทำงานอยู่ที่กทมเขาก็ได้ได้เงินแล้วเขาก็เขามีรายได้เขาก็เออเขาก็ไป พอรู้ๆนะคะว่าน้องเขาก็เออถือว่าได้นะคะได้ได้ได้เงินเยอะอยู่นะคะได้เงินเยอะหมายถึงว่าเขาทำงานค่าแรงแบบเล็กๆน้อยๆเขาก็มุ่งมั่นมานะทำนะคะทำนะคะอย่างลุงนะคะเขาทำงานเนี่ยโอ้ยทำงานเก่งพ่อแม่พี่น้องทำงานเก่งทำงานดีด้วยนะคะชัยพลนะคะอืม ป้าแตนก็เหมือนกันนะคะนะคะสู้ชีวิตนะคะอืม ใช่ค่ะคือสาเหตุที่ลุงนะคะไม่พูดให้พ่อให้ครอบครัวทางนี้นะคะรับรู้ว่าเขาไปอยู่อย่างนั้นอย่างนี้เขาลำบากอย่างนั้นอย่างนี้นะคะลุงพลไม่เคยมาปีปากพูดให้พ่อแม่ฝั่งนี้หรือญาติพี่น้องฝั่งนี้ฟังเลยนะคะว่าไปอยู่ลักษณะอย่างนั้นนะคะเออตัวป้าออนเองก็เพิ่งรู้ค่ะคุณ เอฟ ซี นะคะอันนี้ไม่ใช่ว่าป้าออนพูดแบบแท้ๆนะคะอันนี้พูดความจริงค่ะป้าก็เพิ่งรู้นะคะเออเพิ่งรู้ว่าน้องเราทำไมไปอยู่ไปอยู่ลักษณะฝาบ้านอย่างนั้นไม่มีนะคะเออนะคะ มารู้เพิ่งวันที่หลานหายนั่นนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะเออ
หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ตอแหล ดูหน้าดูทรงแล้วไม่เบาเหมือนกันนะ ใครอยากรู้ตูถามจริงๆคนอื่นเขาไม่มีฝาบ้านเขายังอยู่ได้ ไม่น่าสงสารมากกว่า ออกมาพูดได้ไม่อายปากสตอกันไปเรื่อย อยากดังกระแสตกหมดความน่าเชื่อถือ สู้ตายเรื่องขอทาน ไม่มีใครสู้ได้ ขนาดสู้ชีวิตแล้วนะเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า อยู่ได้เพราะไม่ดิ้นรนให้มันดีกว่านั้นไง แสดงถึงความเกลียดคร้าน ไม่เอาไหนของตัวเอง พูดออกมาเอง เออเองหรือเปล่าเฮีย พูดอะไรเนี่ย มีเงินรายได้ แต่ไม่มีฝาบ้าน เอาไปลงวงไฮโลหมดละสิ ตอแหลสตอเก่งจัง นะอีป้าเดี๋ยวตอนสืบทรัพย์ก็รู้เองค่ะพี่ แก๊งต้มตุ๋น ตีนกูยัดปากมึงเด้อสตอพอๆกัน ทั้งโคตรเลยว่ะ ยอมรับว่ามันขี้เกียจแดกเหล้าแล้วก็สูงต่ำ ถึงแม้ไม่มีฝาบ้านแต่ยังมีฝาไฮโลอยู่นะ หิวแสงหรือไงใหญ่อ่อน อะไรของเธอนี่นางอ่อน ออกมาพูดแบบนี้ทำไม ไม่อายชาวบ้านเขาหรือยังไงวะ ถ้าน้องไม่รวยก็คงไม่มาเหลียวแลหรอกค่ะ พอเห็นน้องมีเงิน ก็ตาเหลือกตาลน รู้จักขึ้นมาทันทีค่ะ แบบนี้คิดเองเด้อค่ะ เป็นพี่น้องกันแต่ไม่รู้ว่าน้องไม่มีฝาบ้าน ไม่เคยไปมาหาสู่กันเลยหรือไง แล้วพูดมาได้ ไม่พูดอะไรให้พ่อแม่ ตัวเองรับรู้ ไม่มีฝาบ้าน ไม่อยากให้แม่คิดมาก แล้วที่ฟังฟังมา ทางพ่อตาแม่ยาย ไอ้ลูกเขยตัวดี จะเอาโน่นเอานี่ ไม่ได้ดั่งใจก็จะโกรธ จะเป็นจะตาย ตายายก็รับไม่ไหว ถูกต้องครับ เห็นด้วยครับ หลับตามโน ใช่ค่ะ สู้ยังไง ให้ไม่มีฝาบ้าน สตอ มันสาบานจริง แต่มันแก้คำสาบานด้วยการกินทาน ปักธูปกลับหัว ถ้ามันบริสุทธิ์จริง มันจะกินทาน ปักธูปกลับหัวเพื่อ ควายกินหญ้าเชื่อมันไป ว่ามันไม่ได้ ทำแต่เชื่อเถอะ เชื่อตำรวจ ว่าจับไม่ผิดตัวแน่ ไอ้พวย จำเลยอยู่ได้เพราะหกสี่เอี่ยว และน้ำขาวสี่สิบดีกรี กินนอนในวงเล่า นี่แหละครับ ส่วนลูกชายก็ไปอยู่กับตายายไง นี่คือสาเหตุที่ไม่มีฝาบ้าน แต่ตอนนี้มีบ้านใหญ่โต จากเงินบาป กลับอยู่ไม่สบาย มันร้อนใจร้อนกายมากๆ มันคือทุกข์ที่พวกมันก่อขึ้นมา จากตัวเองจริงๆ แสดงว่าญาติสายเมียมันช่วยเหลือมาตลอด ตายายก็ต้องเป็นฝ่ายเลี้ยงลูกให้ ญาติฝ่ายจำเลย ไม่เคยจุนเจือ ไม่เคยเหลียวแล เนรคุณทุกคนจริงๆ ตอนไม่มีเงิน ไม่มีชื่อเสียง ใครๆก็ว่า พอเวลามีคนรัก คนเทิดทูนจะบอกว่าลุงป้า สู้ชีวิต แบบไหนนอ ตอนนั้นไม่มีฝาบ้าน แล้วตอนนี้ สู้แบบไหนนอ มีฝาบ้าน ข้างไข่ทั้งหลาย ทำไมจะอยู่ไม่ได้ เขาก็ขี้เกียจ แล้วพ่อแม่ ญาติพี่น้อง ก็ไม่เคยมาเยี่ยมเยียน พอรวยจากการขอทานขึ้นมา ญาติเพียบ จริงไหม พูดไปเถอะใครจะเชื่อ หรือไม่ อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคน ใครจะอยู่ยังไงไม่สนหรอก สนใจแต่แค่ คดีน้อง ว่าใครจิตใจมันช่าง อำมหิต ที่ทำกับน้องได้ เป็นสิบปีตั้งแต่มาอยู่กกอก พี่สาวที่แสนดี คงไม่เคยมาเยี่ยมเยียนบ้านน้องเลยเนาะ ถึงไม่รู้ว่าน้องตัวเองอยู่สภาพไม่มีฝาบ้าน ถ้าไม่มีคดีและไม่มีเงินมีทอง ก็คงไม่โผล่มาแสดงตัว ละครลิงยิ่งดูยิ่งตลก เอาเอาทำต่อไป ออกมาพูดเพื่อ ยิ่งพูดยิ่งเข้าใจ ต่อไปพวกคุณจะหมดที่ยืนในสังคม สันดานเหมือนกันทั้งโคตรเลยว่ะ ส่วนอีกโคตร อีดอกเถิก ก็หิวเงิน อีดอกตัวนี้ทั้งปีทั้งชาติ ไม่เคยไปหาน้องมึงเลยเหรอ ไปตอนดังแล้วล่ะสิ ไปนั่งคอยของบริจาค หน้าด้าน ออกมาอวยน้องได้ยังไง พี่สาว ยิ่งท่าทางลวงโลก คำพูด สุดติ่งกระดิ่งแมว เป็นทั้งครอบครัวเลยว่ะ น้องจะเข้าเรือนจำหรือเปล่าวะ หรือจะรอน้องพ้นโทษ ออกมาบอกว่าเพิ่งรู้ สตอกันทั้งครอบครัวเลยว่ะ พี่ก็เป็นไปด้วย ไม่รู้ว่าน้องเป็นไง ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นพี่สาวประสาอะไร แสดงว่า พวกมึงไม่เคยเหลียวแล มันเลยใช่ไหมะ ฮ่าฮ่าฮ่าสตอพี่น้องกัน ไม่รู้ความเป็นอยู่ของน้องได้ยังไง พูดออกมาได้ยังไง ไม่อายชาวบ้านเขาเลยเลยวะ อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ